สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนพิเศษช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางช่องสาระสำราญได้จัดทำคำพยากรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของแต่ละลัคนาราศี มานำเสนอเพื่อให้ผู้ที่ติดตามทางช่องสาระสำราญ จะได้ทราบทิศทางของครรลองชีวิตแต่ละลัคนาราศี ว่ามีโอกาสที่จะเกิด อะไรขึ้นได้บ้าง เรื่องใดที่เกิดขึ้นแล้วจะส่งผลดีต่อท่าน หรือเรื่องใดที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษทำการป้องกันเอาไว้ก่อน ท่านจะได้เตรียมแผนการและมีเวลาในการเตรียมการตั้งรับได้ก่อน สำหรับคำพยากรณ์ของทางช่องสาระสำราญนี้ก็เป็นการพยากรณ์ตามหลักของ โหราศาสตร์ไทย ซึ่งใช้ลัคนาราศีเท่านั้น ไม่ใช่การใช้ราศี นั่นคือท่านก็จะต้องทราบวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากของท่าน แล้วผูกดวงวางลัคนาของท่านเสียก่อน คำพยากรณ์ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกรกฎ เชิญผู้ที่สนใจติดตามกันได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ลองมาดูพื้นดวงเดิมของชาวลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งเป็นแม่ธาตุน้ำ เป็นชาวลัคนาราศีที่มีจิตใจอ่อนโยน มีความเมตตากรุณา ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ มีความเห็นใจและทำความเข้าใจกับความทุกข์ของผู้อื่นได้ดี อีกหนึ่งบุคลิกที่โดดเด่นของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็คือความเป็นคนรักบ้านรักครอบครัวผูกพันกับครอบครัวมาก แต่ชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะครับ ก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังจากข้อดีของตัวเองเช่นกัน นั่นคือจากความใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่เป็นพื้นฐานนิสัยใจคอของชาวลัคนาราศีกรกฎนี่เอง ก็ทำให้ บางครั้งท่านก็จะถูกคนอื่นเข้ามาหลอกใช้ให้ ช่วยเหลือได้โดยง่าย ชาวลัคนาราศี กรกฎก็มีพระจันทร์ เป็นดาวตนุรักษ์ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยจัดพระจันทร์เป็นหนึ่งในดาวสำคัญ ร่วมกับพระอาทิตย์และดาวพฤหัสบดี ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านจะเรียกดาวสามดวงนี้รวมกันว่าดาวตีเทพนั่นเอง ถ้าดวงชะตาผู้ใดมีดาวสามดวงนี้สถิตอยู่ในราศีทวารหรือจรราศี ก็จะได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่ทางโบราณอาจารย์โหราศาสตร์ไทย ท่านเรียกว่าเกณฑ์จันทลุสุริยา ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่สำคัญของโหราศาสตร์ไทย ดังโคงในตำราโหรโบราณที่กล่าวเอาไว้ว่า ทวารทั้งสี่นั้นกรกฎา ตุลเมษมกราครบถ้วน จันทลุสุริยาสถิตอยู่ ได้จักดังนี้ล้วนยิ่งล้ำใครเสมอ ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ประสบความสำเร็จ ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้ หกสิบห้า และจะยังประสบกับความสำเร็จก้าวหน้าต่อเนื่องไปอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็จะมีดาวพระเคราะห์ใหญ่ๆโคจรย้ายราศีอยู่ สี่ดวงด้วยกัน ก็ได้แก่ดาวพฤหัสบดีดวงแรกโคจรย้ายจากราศีมีนภพสุภะ เข้าสู่ราศีเมษภพกัมมะ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็จะสถิตอยู่ที่ราศีเมษ เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปี ดวงที่สองก็จะเป็นดาวเสาร์ซึ่งจะโคจรย้ายจากราศีมังกรภพปัตตนิเข้าสู่ ราศีกุมภพมรณะตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะสถิตอยู่ที่ราศีกุมไปอีกประมาณ สามสิบ เดือน ต่อไปก็เป็นราหูซึ่งสถิตอยู่ที่ราศีเมษภพกัมมะมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะสถิตอยู่ไปจนถึงช่วงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงจะโคจรย้อนจากราศี จากราศีเมษไปยังราศีมีนภพสุภะและจะสถิตอยู่ที่ราศีมีนเป็นระยะเวลาประมาณ สิบแปด เดือน ดวงที่สี่ก็เป็นดาวมฤตยู ซึ่งหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้โคจรย้ายไปราศีพฤษภแล้ว แต่ก็มีการโคจร ย้อนจากราศีถอยหลังกลับมาที่ราศีเมษตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะโคจรอยู่ในราศีเมษจนถึงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงโคจรย้ายไปราศีพฤษภอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็จะสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านจะประสบความสำเร็จได้รับการยกย่องนับถือได้รับชื่อเสียงและลาภผลต่อเนื่องมาจากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งส่งผลให้ฐานะทางการเงินการแสวงหารายได้ของชาวลัคนาราศีกรกฎ มั่นคงขึ้น และเมื่อผ่านช่วงสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้ว ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะได้รับการยกย่องยอมรับนับถือในสถานะหน้าที่ตำแหน่งทางการงานมากยิ่งขึ้น เรียกว่าเป็นปีที่รุ่งเรืองในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีกรกฎ หลายท่าน ที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวโอกาสก็จะเปิดให้ท่านได้ก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารหน่วยงานหรือผู้บริหารองค์กร ตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับ หรือบางท่านอาจจะได้รับโอกาสนั้นมาแล้วตั้งแต่ช่วง กลางปีถึงปลายปี สองพันห้าร ร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีกรกฎที่ได้รับโอกาสนี้ ท่านต้องรีบคว้าเอาไว้และแสดงฝีไม้ลายมือของท่านให้ทุกคนได้ประจักษ์ เพราะโอกาสลักษณะนี้ไม่ได้มาถึงท่านบ่อยๆหลายสิบปีนะครับถึงจะมา แต่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็จะต้องระมัดระวังการถูกคนรอบข้าง อาจจะคอมเมนต์หรือต่อต้านท่านได้ ดังที่โบราณอาจารย์ท่านกล่าวถึงเกณฑ์ลักษณะนี้ไว้ว่าศัตรูปองจะคอยจ้องทำบีทา สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่าน ที่ในช่วงอายุของท่านในปีนี้ ดูทางทักษาจรแล้วดาวพฤหัสบดีตกภูมิกาลกินีจรหรือกาลีจร ผลดีต่างๆหรือคำพยากรณ์ที่ไปในทิศทางที่ดี ก็อาจจะไม่ได้ดีดังคำพยากรณ์ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านก็ควรให้โหรช่วยตรวจสอบดวงชะตาของท่าน โดยละเอียดด้วยเนื่องจากคำพยากรณ์นี้เป็นเพียงคำพยากรณ์ในภาพกว้างๆเท่านั้นโดยไม่มีพื้นดวงชะตาเดิมของชาวลัคนาราศีกรกฎแต่ละท่านเลย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะเป็นช่วงปี ที่มีเรื่องดีอีกเรื่องสำหรับท่าน คือเรื่องของสุขภาพร่างกาย ท่านก็จะเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีภูมิคุ้มกันโรคต่างๆได้ดี บางท่านเมื่อเริ่มมีอาการเจ็บป่วย ยังไม่ทันไปพบแพทย์อาการป่วยก็หายไปเองได้ ชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านที่เป็นโรคเรื้อรังมานานอาการต่างๆของโรคถึงแม้จะไม่หายขาดแต่ก็จะบรรเทาอาการลง ชาวลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ถึงแม้เป็นปีที่ดีของพวกท่านแต่ก็มีเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านต้องระมัดระวังอยู่ด้วยเช่นกัน เรื่องแรก ชาวลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ต้องระวังจะมีผู้ประสงค์ร้ายต่อทรัพย์สินของท่านหรือมีโอกาสที่ทรัพย์สินต่างๆของท่าน จะเสียหายจากฟืนไฟได้จึงควรตรวจสอบระมัดระวังความปลอดภัยของทรัพย์สินของท่านให้ดีนะครับให้สม่ำเสมอ เรื่องที่สองที่ท่านต้องระวังก็คือในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าท่านมีโอกาสได้รับลาภผลหรือผลประโยชน์ใดๆเข้ามา ก็ขอให้ท่านตรวจสอบให้ดีนะครับตรวจสอบให้ถี่ถ้วนว่าเป็นลาภผลที่ท่านจะได้มาโดยชอบโดยถูกต้อง เพราะมีผู้ที่เสียผลประโยชน์จะคอยร้องเรียนขัดขวางหรือกล่าวหาท่านให้มัวหมองได้ เรื่องที่สาม ดาวมฤตยูที่กำลังจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ก็จะสถิตอยู่ยาวนานถึงประมาณเจ็ดปี และจะส่งผลกระทบต่างๆต่อท่านซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านสามารถเข้าไปทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูได้ทางช่องสาระสำราญที่ได้จัดทำเผยแพร่ไปแล้วสี่ตอนด้วยกัน ก็คือตอนแรกดาวมฤตยูย้ายราศีตอนที่สองลัคนาสถิตราศีกรกฎ กับการย้ายราศีของดาวมฤตยู ตอนที่สามคือข้อสรุปหนึ่งแนวทางตั้งสติรับดาวมฤตยูย้ายราศี ตอนที่สี่คือข้อสรุปสองดาวมฤตยูย้ายราศี ดาวนำทางสำหรับทุกลัคนาพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ข้อควรระวังข้อที่สี่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็คือในช่วงกลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านควรระมัดระวังเรื่องการติดต่อสื่อสาร การใช้คำพูดที่อาจทำให้เกิดการเข้าใจผิด หรือมีผู้ใส่ร้ายต่อท่านในเรื่องของหน้าที่การงาน ทำให้ท่านต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือสูญเสียงานบางอย่างได้ และในช่วงเวลาเดียวกันนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่าน ก็มีโอกาสที่จะขัดแย้งกับเพื่อนฝูงญาติมิตรที่สนิทสนมกันได้ท่านก็ควรระมัดระวังนะครับตั้งรับเอาไว้ก่อน ชาวลัคนาราศีกรกฎสำหรับผู้ที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็จะเป็นปีที่นักเรียนนักศึกษา ที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎท่านจะพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคในด้านการศึกษาเพียงเล็กน้อย แต่ด้วยความตั้งใจจริงในเรื่องการเรียนการศึกษาของชาวลัคนาราศีกรกฎที่ยังอยู่ในวัยเรียนก็จะทำให้ท่าน มีโอกาสนะครับได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากครูบาอาจารย์หรือจากผู้ปกครองของท่าน ให้ได้รับผลสำเร็จ ในด้านการศึกษาเป็นอย่างดีแต่ท่านต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่า ตัวท่านเองต้องเป็นผู้ลงมือกระทำต้องตั้งใจจริงในการศึกษาเล่าเรียนด้วยเช่นกัน โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลาปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของท่านอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จในเรื่องการงาน ชาวลัคนาราศีกรกฎหลายท่านที่มีพื้นดวงชะตาเดิมดาวต่างๆตั้งรับอยู่ในเชิงมุมที่ดี ก็จะมีโอกาสที่จะต่อยอดงานของท่านให้เป็นรากฐานของครรลองชีวิตที่มั่นคงต่อไป ซึ่งทำให้ท่าน มีโอกาสในการแสวงหาลาภผลประโยชน์ให้กับตัวท่านเองในระยะยาว ดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎ จึงควรใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวท่านเองให้มากที่สุด สำหรับคำพยากรณ์ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกรกฎนี้ ก็อย่างที่บอกกับท่านนะครับว่าเป็นการพยากรณ์โดยใช้แนวทางกว้างๆเท่านั้น เพราะพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎแต่ละท่าน ก็จะมีพื้นดวงที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นดวงชะตา ท่านก็จะมีดาวพระเคราะห์ตั้งรับในตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ต้องการทราบเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับดวงชะตาของท่านมากกว่านี้ ท่านก็ต้องตรวจดูดวงชะตาส่วนตัวของท่านเองกับโหรเท่านั้น ซึ่งจะช่วยให้ท่าน ได้ทราบถึงจุดแข็งจุดอ่อนที่จะต้องนำมาปรับปรุง พัฒนาตัวของท่านเองได้ด้วย ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทางช่องสาระสำราญก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ให้ท่านได้ประสบกับความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้าในทุกๆด้าน มีความสุขสมหวังในเรื่องต่างๆตามที่ ชาวลัคนาราศีกรกฎปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับในตอนถัดไปก็จะเป็นคำพยากรณ์ ที่จะไล่ไปตามลำดับราศีนะครับก็เป็นคำพยากรณ์ในเรื่องราวของชาวลัคนาราศีสิงห์ ผู้ที่สนใจก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของแต่ละลัคนาราศีได้ ทางช่องสาระสำราญนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ